สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทางช่อง YouTube ก็แล้วกันเนาะทางเพจทางไลน์ทาง TikTok ก็แล้วกันครับผม มื้อนี้ นะครับลมวอยๆว่าเป็นเดือนหาได้ครับ อ่า วิถีอีสานพาพี่น้องมา มึงลำลึกนะครับย้อนรอยถอยไปแต่คู่มือกันยังธรรมดาอยู่ครับเนาะก็ยังมีครับมาจับปลาขี่เกามาจับปลาขอดนี่ครับโอ้ยนี่ครับ เอฟ ซี มันนี่ครับผม ปลาเข็งไหมครับมีแต่โตใหญ่ๆครับเพิ่งเอาครับผมนะครับ ปีกนะครับใส่เกลือครับอกโลกตำบักฮุงกันบุ้ยน้ำลายไหลเด้อครับอ่านี่ครับปลาเข็งนะครับปลาเข็ง นี่แหละครับความสุขเนาะ ความสุขอยู่ตามตรงไห้ตรงหน้าเพิ่นว่าในน้ำมีป่าในนามีเขา นี่คือเขต พื้นที่ของอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตะวัน ภาคอีสานครับ จากน้อยนะครับคนอีสานละเฮ็ดข้าวให้คนหลายๆคนกินนะครับข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลินะครับอยู่จะเฉพาะภาคอีสานเท่านั้นนะครับในเจ็ดจังหวัด ภาคอีสานกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะครับเอา ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว นี่แหละครับความสุขของผมความสุขของพี่น้อง หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะครับปล่อยวัวปล่อยควายนะครับมาหากินหญ้ากินเฟืองกินฟางตามธรรมชาติกันแล้วกันเนาะครับ มีความสุขก็ลมว่อยๆอากาศดี นะครับอากาศดีอากาศโปรดโปร่งโล่งนะครับโปร่งใสเนาะ ครับฝากนะครับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจบ่อยเป็นทั้งช่อง TikTok ช่อง TikTok ทางเพจ ทางไลน์ทางอย่างนี้แหละครับ ว่าหลายแนวอยู่ครับเอ้าทุกทางกันแล้วกันครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทาง TikTok นะครับ หลาย นะครับหลายนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับผมอาจจะเฮ็ดเอฟเฟกต์ให้ถึงบ่คือเพิ่นนะครับผมอาจจะบ่ใครเลียนแบบผู้อื่นดอกครับ เอาเสียงสดๆผมนี่ล่ะเต็มที่กับเสียงเพลงประกอบเนาะ ครับกันแล้วกันนะครับผมอ่านี่แหละครับตรงไงตรงหน้าขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับ พาพี่น้องครับมาอย่างครับมาหาเจ็บปลา ขี้เก่านะครับเจ็บปลาเข็งนะครับวิถีชีวิตอีสาน นะครับชีวิตผมชีวิตพี่น้องหลายคนก็ที่เคยผ่านมาแล้วเนาะจุดนี้เนาะ ครับมีความสุขเลยครับเจ็บปลาเข็งไปแล้วครับนี่นะครับ ไปแล้วก็แดดร้อนครับดังไฟกระติดทานนะครับใส่ไม้ไม้เสียบ นะครับ ครับปิ้งปลาเข็ง นี่ครับ นี่ครับ ปลาเข็งเนาะครับโอ้ยมือไหนครับเสียบนะครับผม ครับเสียบใส่เกลือตำบักหุ่งเกิดนอนฮ้อนกินมากินโอ้ยใจมันเสียบตอนนั้นแหละครับความสุข ผมว่าบางครั้งนะครับแซ่บก็เขาไปกินอยู่ภัตตาคาร นะครับผมไม่เคยไปดอกครับเพิ่นว่า <laughs> บ่มีปัญญาไปกินหรอกครับ เพิ่นว่ากินหมดเป็นหมื่นเจ็ดแปดพันแปดพันก็พอทำนั่นแหละครับออกมากินเขียวอยู่หน้าข้างรถไปครับสู่เฮากินปริงไปเข็งกับตำบักฮวงบ้านเฮาบ่ได้ครับมีความสุข ความสุขนะครับ ความสุขตามท้องไห้ไปหน้าความสุขอยู่ใน ป่าในดงโอ้ยมีความสุขอีหลีครับความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับนี่คือความสุขร้อยเปอร์ความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับวิถีอีสาน ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทางช่อง YouTube ทาง เพจข่าวสาระบันเทิงทาง TikTok กับสมชายหลักสนามก็แล้วกันครับผม คอยด้วยความร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีไม่แห้งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย กันแล้วกันนะครับเจริญเจริญ